สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับเซลล์เชื้อเพลิงนะคะ ซึ่งสมาชิกของเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ
ดิฉัน ชัยวัฒน์แสนธราชาค่ะ
และดิฉันนครินทร์นามวงศ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวนชยาอนุเคราะห์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวธิดาอุ่นคำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิรามาแก้ว
ดิฉันนางสาวปิ่นประกายถาแหล่งค่ะ
Fuel cell หรือเซลล์เชื้อเพลิงคืออะไร เซลล์เชื้อเพลิงก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนพลังงานเคมี จากเชื้อเพลิงให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง ผ่านกระบวนการทางเคมีไฟฟ้า ซึ่งแตกต่างออกไปจากเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ต้องการเผาไหม้เชื้อเพลิงก่อน
หลักการทำงานของเซลล์เชื้อเพลิงนะคะ ก็คือขั้วแอโนดนะคะ จะเป็นประจุลบ เต็มไปด้วยก๊าซไฮโดรเจนค่ะ และในส่วนของขั้วแคโทดนะคะ จะเป็นประจุบวก เต็มไปด้วยแก๊สออกซิเจนค่ะ และระหว่างขั้วแอโนดกับแคโทดจะมี electrolyte membrane ที่เป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งค่ะ เมื่อต่อสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้า อิเล็กตรอนจะวิ่งไปตามสายไฟ ส่งผลให้เครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถทำงานได้ค่ะ และโปรตอนจะเคลื่อนที่ไปตาม electrolyte membrane ค่ะ เมื่ออิเล็กตรอนและโปรตอนเคลื่อนที่ไปรวมกับออกซิเจน จะทำให้เกิดเป็นโมเลกุลของน้ำค่ะ
แอโนดคือ 2 ไฮโดรเจน กลายเป็น 4 ไฮโดรเจน บวกกับ 4 อิเล็กตรอนค่ะ สมการขั้วแคโทดนะคะ 2 ออกซิเจน บวกกับ 4 ไฮโดรเจน บวกกับ 4 อิเล็กตรอน กลายเป็น 2 น้ำค่ะ สมการรวมนะคะ 2 ไฮโดรเจน บวกกับออกซิเจน กลายเป็น 2 น้ำค่ะ
ข้อดีของเซลล์เชื้อเพลิง ปล่อยมลพิษน้อย หากใช้ไฮโดรเจนบริสุทธิ์ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือน้ำ ประสิทธิภาพจะสูงกว่าเครื่องยนต์เผาไหม้นั่นเอง การทำงานของเซลล์เชื้อเพลิงนะคะ จะทำงานเงียบๆ ไม่มีการสั่นสะเทือนค่ะ
สำหรับข้อเสียของเซลล์เชื้อเพลิงนะคะ 1 ก็คือต้นทุนสูง 2 การจัดเก็บและการขนส่งของไฮโดรเจนยังมีข้อจำกัด 3 อายุการใช้งานของเยื่อเลือกผ่านยังสั้นกว่าที่ต้องการค่ะ
โดยในผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ เราจะได้ไฟฟ้าจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน และได้ไอน้ำหรือน้ำเป็นของเสียที่ไม่เป็นอันตรายค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ